สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านเจ้าของขายเองอีกแล้วนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะ เป็นบ้านเจ้าของขายเองบ้านมือสองค่ะ สภาพดีค่ะ ราคาเจ้าของขายเองนะคะ อายุบ้าน 12 ปีค่ะ ล่าสุดเพิ่งรีโนเวทไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 63 นะคะ พร้อมกับอัดน้ำยากันปลวกไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ 50 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก มีแอร์ 2 เครื่อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง มีมุ้งลวดทั้งหลังเลยนะคะ โครงการหมู่บ้านดีญ่าวาเล่หางดง บ้านหลังที่ว่าการอำเภอหางดงค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลหางดงเพียงแค่ 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 15 กิโลเมตร ห่างจากสถานีตำรวจหางดง 1 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอหางดง 1 กิโลเมตร ห่างจากกาดฝรั่งวิลเลจ 3 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล ใกล้หมอ 12 กิโลเมตร ราคาเพียง 1,650,000 บาทค่ะทุกท่าน ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ บ้านหลังนี้สามารถประเมินได้ถึง 2,500,000 เลยทีเดียวนะคะ คู่ดีๆ มีเงินเหลือแน่นอนค่ะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยอยู่นะคะ ในย่านของอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่สามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะทุกท่าน นัดชมตัวบ้านประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่านสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ